แม่มีเงื่อนไขว่าลูกจะต้องแต่งงาน
ครับ นี่มุกแฟนผมครับแม่
นึกว่ามรดกร้อยล้านจะต้องไปบริจาคหมดซะแล้ว
ขอบใจมากนะที่มาช่วยฉันนะ
พี่นี่ก็ชั่วเนาะ หลอกได้แม้กระทั่งแม่ตัวเองที่กำลังป่วยอยู่อะ
แม่ครับ แม่ครับ แม่ลุกกินข้าวกินยาก่อนนะครับ อ๋อเออแม่ครับนี่น้ำครับ
เพลิง
ครับแม่
เพลิงรู้ใช่ไหม ว่าแม่จะอยู่กับเพลิงได้อีกไม่นานแล้ว
แม่ครับแม่อย่าพูดแบบนั้นได้ไหมครับผมบอกแม่ตั้งหลายครั้งแล้วไงครับ
เพลิงไม่ต้องมาปลอบใจแม่หรอก แม่รู้ตัวดี เพลิง
ครับแม่
เพลิงต้องมีภรรยาหรือว่าแต่งงานนะลูกนะ
ทำไมล่ะครับแม่
เพลิง ช่วยไปหยิบซองเอกสารบนหลังตู้นู่นมาให้แม่หน่อยสิลูก แล้วเพลิงจะได้รู้ว่าเพราะอะไร
ได้ครับแม่ นี่ครับแม่ นี่มันอะไรเหรอครับ
<laughs> เปิดดูสิลูก นี่ก็คือพินัยกรรมของแม่ไง ที่แม่ได้แจกแจงทรัพย์สมบัติของแม่ที่มีทั้งหมดเนี่ยเอาไว้หมดแล้ว แล้วก็มอบให้กับผู้ที่รับมรดก ซึ่งก็คือลูกไง แต่ว่าแม่มีเงื่อนไขว่าลูกจะต้องแต่งงาน เพราะไม่เช่นนั้นน่ะทรัพย์สมบัติทั้งหมดมรดกทั้งหมดเนี่ย ก็จะตกเป็นของการกุศล
<laughs> ทำไม ทำไมผมต้องแต่งงานด้วยครับแม่
ก็เพราะแม่อยากให้ลูกของแม่เป็นฝั่งเป็นฝานะสิลูก
แม่ครับ อันที่จริงผมมีแฟนอยู่แล้วครับแม่
อ้าวจริงเหรอ งั้นก็พามาให้แม่รู้จักสิลูก
ได้ครับแม่แต่ว่าไม่ใช่ผมอยากได้มรดกอะไรของแม่หรอกนะครับ แต่ว่าผมอยากให้แม่สบายใจ
อืมดีลูกดีดีรีบพามาหาแม่เลยนะ
ได้ครับ
อืม
ไหวไหมครับแม่
อ้าวลูก วันนี้ทำไมกลับมาเร็วอ่ะ
คือวันนี้ไม่มีอะไรมากครับแม่มีแค่ประชุมกับพวกคณะกรรมการเรื่องปรับโครงสร้างการทำงานนิดหน่อยครับเสร็จผมก็กลับมาเลย
อ๋อเหรอเออแล้ววันนี้เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับแม่ เอ่อแม่ครับวันนี้ผมพาแฟนมาให้แม่รู้จักด้วยนะ
จริงเหรอลูก งั้นก็รีบไปพามาหาแม่สิลูก เร็วๆเลยแม่อยากเจอแล้ว
ได้ครับแม่เดี๋ยวผมมานะครับ
อืม
เป็นอะไรไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
ครับ นี่มุกแฟนผมครับแม่
สวยน่ารัก สมกับลูกชายแม่จริงๆลูก แล้วนี่ทำงานทำการอะไรล่ะลูก
อ๋อ หนูเป็นพนักงานฝ่ายบัญชีค่ะ
อืม งานก็มั่นคงดี เออ แล้วคบกันนานเท่าไหร่แล้วล่ะกี่เดือนกี่ปีละ
อ๋อ อีกไม่กี่เดือนก็ครบปีแล้วค่ะ
อืม งั้นจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ล่ะ
อุ๊ย ก็ ก็คงต้องรอความพร้อมของทั้งสองฝ่ายก่อนนะคะคุณแม่
ใช่ครับแม่ แล้วทีนี้แม่พอจะสบายใจขึ้นบ้างหรือยังครับ
ถามถึงขั้นสบายใจไหมก็ไม่หรอกลูก แต่อย่างน้อยแม่ก็ใจชื้นขึ้นมาเยอะแล้วล่ะ อืมนึกว่ามรดกร้อยล้านจะต้องไปบริจาคหมดซะแล้ว
เออ แม่ครับ ถ้ายังไง ผมกับมุกขอตัวก่อนนะครับ
อ้าว ทำไมจะรีบกลับแล้วล่ะลูก พาแฟนมาเจอแม่แค่เนี้ย
เออคือพอดีมุกเขามีนัดกับลูกค้าสำคัญนะครับ ใช่ไหม
อะ ใช่ก็ได้ค่ะ
อ้าวเหรอ งั้นจะกลับก็กลับเถอะ แม่ไม่รบกวนเวลาแล้วล่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวมุกขอตัวก่อนนะคะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ไปนะครับ ขอบใจมากนะที่มาช่วยฉันนะ
ไม่เป็นไรหรอก หนูก็ไม่ได้ช่วยพี่ฟรีๆซะหน่อย ว่าแต่ พี่นี่ก็ชั่วเนาะ หลอกได้แม้กระทั่งแม่ตัวเองที่กำลังป่วยอยู่อะ
ฉันไม่ได้หลอก ได้เงินแล้วก็ไปสิ แล้วก็เปิดมือถือไว้ตลอดเวลาด้วยล่ะเผื่อฉันเรียกใช้เธออีก
จ้า รู้แล้วจ้า ว่าแต่ ถ้าแม่พี่ตายอ่ะ พี่ได้มรดกตั้งร้อยล้านเลยนะ พี่ไม่สนใจเหรอ ถ้าสนใจอ่ะ จ้างหนูประจำเลยก็ได้นะ พอแม่พี่ตายเราได้เอามรดกมาแบ่งกันไง หรือถ้าพี่ไม่อยากได้อ่ะพี่ยกให้หนูเลยก็ได้นะ
นั่นแม่ฉันนะ พูดอะไรระวังปากหน่อย ฉันไม่ได้อยากได้หรอกนะไอ้มรดกร้อยล้านอะไรนั่นน่ะ ฉันแค่อยากทำให้แม่ฉันสบายใจเฉยๆลงไม่ได้ละ
แกไม่สน แต่พอดีว่าคนอย่างฉัน สน
สัญญามานี่หน่อย
สวัสดีค่ะพี่เพิง
สวัสดีค่ะเป็นไงอะสต็อกของครบไหม
ครบเรียบร้อยดีค่ะพี่
ดูแลลูกค้าดีๆด้วยล่ะช่วงนี้ลูกค้าของเราชมมาเยอะว่าบริการดี
ได้ค่ะพี่เพิง
โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วแหละแล้วก็เออ เอาไวน์พี่ขวดหนึ่งสิแล้วก็หาอะไรพี่กินอย่างหนึ่งด้วยพอดีมาตรวจร้านอะแต่อยากกินข้าวก่อน
ได้ค่ะ
อ้าวพี่เพิง มาเที่ยวร้านนี้เหมือนกันเหรอคะเนี่ย
อืม ใช่ แต่ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือ ร้านนี้ร้านฉันเองอะ
อุ๊ยจริงเหรอคะเนี่ย มุกมาเที่ยวร้านนี้ตั้งหลายหนแล้วนะไม่เห็นรู้เลยว่าพี่เป็นเจ้าของร้าน ถ้าไม่รังเกียจอ่ะ ขอมุกนั่งดื่มด้วยคนได้ไหมคะ
นั่งกับฉัน เพื่ออะไร
แหม ก็ถือว่าดื่มฉลองความสำเร็จที่ทำให้แม่พี่สบายใจไงคะ อย่าลืมสิ หนูก็มีส่วนร่วมในเรื่องนี้นะ
โอเค ก็ได้ นั่งสิ ฉันกำลังเหงาอยู่พอดี ก็ดื่มไหมล่ะ ฉันเลี้ยงเอง
ขอบคุณค่ะ ว่าแต่ถ้ามุกเมาเนี่ย พี่เพิงต้องขับรถไปส่งมุกด้วยนะคะ
โอ้ย
อ้าวตื่นแล้วเหรอลูก เป็นไงมั่ง
อ๋อปวดหัวมากเลยครับแม่ เออแม่ครับเมื่อคืนผมกลับบ้านยังไงเหรอครับผมจำไม่ได้เลย
ก็หนูมุกแฟนแกไงเขาขับรถมาส่ง
เออมุกเหรอครับขับรถมาส่งผม
ใช่ลูก แม่ว่าดูมุกเนี่ยเขาดูเป็นห่วงเป็นใยรักลูกมากเลยนะลูก
อ๋อ ครับ
อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ แม่ว่า ทำไมไม่ชวนหนูมุกเข้ามาอยู่ในบ้านกับเราเลยล่ะลูก
เออ ไม่ได้นะครับแม่ไม่ได้เลยครับ
เอ้าทำไมล่ะ
เออคือว่ามุกมุกเขาเป็นผู้หญิงนะครับแล้วทีเนี้ยการที่ผู้หญิงมาอยู่บ้านผู้ชายก่อนแต่งงานเนี่ย ผมว่ามันดูไม่ค่อยดีครับแม่
อืมถ้างั้น ก็แต่งงานแต่งการไปเลยซะสิมันจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราว
โอ้ยนั่นยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยครับแม่คือ โอ้
ทำไมอ่ะ มันเพราะอะไร แม่รู้สึกว่า แกดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะแต่งงานกับแฟนแกสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ยมันมีอะไรฮะ
คือไม่ใช่อย่างนั้นครับแม่ ผมว่า ต่างฝ่ายเราต่างยังไม่พร้อมอะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะพร้อม แม่น่ะ อยากเห็นแกเป็นฝั่งเป็นฝา ก่อนที่แม่จะตายนะลูกนะ
มุก นี่เธอมาบ้านฉันทำไม ฉันยังไม่ได้โทรเรียกเธอเลยนะ
เหตุผลที่มุกมาเนี่ย ก็เพราะว่ามุกต้องการให้พี่รับผิดชอบไงคะ
รับผิดชอบ รับผิดชอบอะไร
รับผิดชอบอะไรอะเหรอ พี่เพิงดูนี่สิคะ
ที่ตรวจครรภ์
ใช่ ที่ตรวจครรภ์
นี่เธอหมายความว่ายังไง
หนูก็กำลังหมายความว่า หนูกำลังตั้งท้องลูกของพี่เพิงอยู่ไงคะ เพราะคืนนั้นที่เราดื่มกันที่ร้านของพี่อะ พอร้านปิด พี่ก็พาหนูมาที่บ้าน หนูคงไม่ต้องเล่าต่อนะคะว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ แต่ถ้าพี่ยังไม่เชื่อ หนูก็ถ่ายรูปเอาไว้เป็นหลักฐาน
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ทำไมฉันต้องมารับผิดชอบกับผู้หญิงที่ฉันไม่ได้รักด้วย
อะไรนะเพลิง
เออแม่
เมื่อกี้ลูกพูดว่าอะไรนะ บอกว่าไม่ได้รักผู้หญิงคนนี้ แล้วที่ผ่านมามันหมายความว่ายังไงอะเพลิง
เออ คือ แม่ใจเย็นก่อนนะครับแม่นั่งลงก่อนดีกว่าครับ
นี่ลูกกำลังหลอกแม่อยู่ใช่ไหม บอกความจริงแม่มาเดี๋ยวนี้นะ
คือ ครับแม่ คือความจริงแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นเป็นคนที่ผมจ้างมาเพื่อเล่นละครหลอกแม่ครับ แต่ว่า ผมยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมไม่ได้หวังมรดกของแม่จริงๆครับ ผมแค่ต้องการให้แม่ สบายใจแค่นั้นเองครับ
ทำไมล่ะลูก ทำไม ทำไมลูกต้องทำแบบนี้ ทำไมลูกต้องโกหกแม่ด้วย ทำไม
คือ ผมขอโทษครับแม่ผมขอโทษจริงๆครับ คือ โอ้ย ผมแค่อยากให้แม่ไม่ต้องกังวลเรื่องผมว่าผมจะต้องเป็นฝั่งเป็นฝาเมื่อไหร่ ผมไม่ต้องการให้อาการแม่ทรุดอะครับ
โธ่ เพลิงลูก
คือ ชีวิตนี้ผมไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้ครับแม่ ผมไม่ขอมีภรรยาครับ เพราะว่าผู้หญิงคนเดียวที่ผมรักก็คือแม่
แม่เข้าใจแล้วลูก ไม่เป็นไรนะลูกแม่ขอโทษ ที่แม่ยึดติดจนเกินไป แม่ขอโทษจริงๆนะลูกนะแม่ขอโทษ
เออขอโทษนะคะดราม่ากันเสร็จหรือยังคะสองแม่ลูก ยังไงพี่เพิงก็ต้องรับผิดชอบหนูกับลูกในท้องไหม
เดี๋ยวนะ เธอพูดว่าไงนะ ท้องงั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
<laughs> เธอบอกว่าเธอท้องกับเพลิงอย่างนั้นเหรอ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เพลิงเขาเป็นหมันตั้งแต่เกิดมีลูกไม่ได้
อะไรนะ
ใช่ ฉันเป็นหมันตั้งแต่เกิด และอีกอย่างนะ คืนนั้นเราไม่ได้มีอะไรกัน ฉันไม่ได้เมา แต่ฉันรู้ว่าเธอกำลังเล่นละครอยู่ ฉันก็แค่ตามน้ำเธอไป แค่นั้น
โอ๊ยวันหนักเป็นบ้าเลย
ฮัลโหลพี่จอม ฉันจัดการจัดฉากเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ ก็ไอคนที่บอกว่ามีมรดกร้อยล้านไง ฉันจะโกหกว่าฉันท้อง แต่ฉันก็ท้องจริงๆแหละ จะกับใครแล้วก็กับพี่ไง เออเออเออแค่นี้ก่อนนะ เสร็จฉันแน่
ฉันรู้ว่าเธอต้องการมรดกของแม่ฉัน และต้องการจะจับฉันให้อยู่หมัด เธอก็เลยสร้างเรื่องร่ายยาวได้ขนาดนี้
นี่แกรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเหรอ
ใช่ เธอกำลังจะต้มตุ๋นแม่ฉัน แต่พอดีฉันรู้แผนของเธอซะก่อน ฉันก็แค่รอเวลา ให้เธอมาแสดงละครให้แม่กับฉันดู แค่นั้นเอง
ในเมื่อแกรู้อยู่แล้วอ่ะ ทำไมแกไม่พูดออกมา
ก็เพราะว่าฉันรอหลักฐาน ที่จะส่งให้ตำรวจนะสิ แล้วฉันก็ได้อัดเสียงของเธอไว้หมดแล้ว
ไม่นะ อย่าแจ้งตำรวจเลยนะพี่เพิง ฉันขอล่ะ
คนอย่างเธอเนี่ย มันต้องได้รับบทเรียนอย่างนี้แหละ ถึงจะสะสม เอ่อสวัสดีครับ ขอแจ้งความหน่อยครับพอดีนักต้มตุ๋นนะครับอยู่บ้านผมนะครับ ช่วยมาจับไปหน่อยนะครับได้ครับครับครับสวัสดีครับ อ๋อแล้วก็อย่าคิดหนีล่ะ เพราะว่าข้อมูลของเธอ อยู่ในนี้หมดแล้ว
ไม่นึกเลย ว่าจะเป็นสิบแปดมงกุฎด้วย นึกว่าเป็นแค่สะใภ้รับจ้างเพียงอย่างเดียว ดีนะที่เรามีหลักฐาน ไม่งั้นน่ะ เราคงเอาผิดนางคนนี้ไม่ได้ เพลิง เพลิงเป็นอะไรไปลูก
คือผมรู้สึกผิดนะครับ รู้สึกผิดที่ผมใช้วิธีนี้หลอกแม่ แต่ว่าที่ผมทำไป ก็เพราะว่าผมไม่ต้องการให้แม่เครียดไม่ต้องการให้แม่คิดมาก ผมขอโทษนะครับแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เข้าใจ งั้นเอางี้ก็แล้วกัน ถ้าลูกไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากมีภรรยาจริงๆ เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนพินัยกรรม เอาตามที่ลูกสบายใจก็แล้วกันนะลูกนะ
ครับแม่ ยังไงก็ได้ครับ เพราะผมไม่ได้สนใจมรดกร้อยล้านนั่นอยู่แล้วครับ ผมแค่อยากมีชีวิตอยู่กับแม่ไปนานๆ แค่นั้นก็พอครับ
โอ้ลูก
ผมรักแม่นะครับ